โอ้ย อากาศร้อนครับ อากาศร้อน โอ้วันนี้ร้อนมากมายเลย แสบตาครับ อากาศร้อนแสบตา แต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ โอ้โห ของหวาน ทองหยอด ทองหยิบฝอยทอง มากินด้วยกันครับ นี่ ไม่หวานมาก กลางพอดี ซื้อมาแช่เย็นไว้ สดชื่น โอ้โห ชุ่มคอชื่นใจ หวานเย็นหอม อร่อย มากินด้วยกันครับทุกคนพี่เพื่อนน้อง ว้า นี่เม็ดขนุนด้วยนี่ หอมหวาน เย็น ชื่นใจ ไปกินนะครับด้วยกันนะครับทุกคน ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุน ว้าวชุ่มคอ